เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาอยู่ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพานในช่วง ค่ำๆมืดๆแล้วแล้วเนี่ยแล้วล่ะ แต่ว่าบรรดาลูกศิษย์ลูกหาก็ยังถวายแรงกันอยู่ เรามีการเทปูนกันด้วยคนที่ไม่มากนัก ก็ตามภาพที่เห็นนี้นะ ทุกคนก็ถวายแรงต่อเนื่องมานานแล้วล่ะ และวันนี้ก็ต่อเนื่องไปอีกนะ ตามภาพที่เห็นนี้ก็จะเห็นว่า พวกที่อยู่มาทั้งวันก็ยังอยู่อยู่ กุบโตก็เป็นฝ่ายเท พ่อประสิทธิ์ ใส่เสื้อรักหน้าภูผาสูงนั่นน่ะ ก็ส่งปูนให้ ขั้นระหว่างโยมผู้หญิงก็คือ กมลชนกมิสูงเนิน แล้วถัดลงไปนั้น ก็เป็นแม่ชีนะ น่าจะเป็นแม่ชีรตินทรา ข้างล่างๆนั้นก็ยังอยู่ครบนะพ่อชุ่มบุญ ก็ส่งถังลงไป นะ หน้าโม่ก็น่าจะเป็น ครูบาเจือกระมัง ครูบาเจืออยู่หน้าโม่นะ มีโคสิตาใต้สมันเพียคันธาวิศวกรเอกริน นี่ก็หนุ่มๆบนนี้ก็เป็นณัฐจิตเจ้าบุญ สายฝนเจ้าบุญอยู่ด้านล่างส่งส่งต่อขึ้นมา แม่ชีจินตมยา จิราปุญญา แม่ลาวนะ แม่รุน เมืองกลาง สำเรียงดวงกระโทกนะ แล้วก็แสงดาวกองสันเทียแม่ชีสังฆมิตา หลานแป้งนอบน้อมแม่ลิ้นทองนอบน้อมนะ อันนี้ตามภาพเลยเป็นการถวายแรงสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพาน เราจะเห็นว่ามันมืดแล้วนู่น มองไปไฟอยู่ด้านนู้น ไฟด้านปากช่องด้านนู้น เห็นไฟที่ บริเวณนี้ ทุกคนก็ยังถวายแรงทำงานกันอยู่ ก็คงใช้ปูนเยอะพอควร จะรึกเอาไว้อีกวาระหนึ่ง ถึงการเทปูน ซุ้ม หรือว่าบัวซุ้มบัว ทาง เข้ามหาวิหารพุทธปรินิพพาน เป็นซุ้มที่ เป็นทางที่ทุกคนต้องลอดผ่านนะ ก็เป็นการเข้าแบบในวันนี้แล้วก็เทวันนี้เลยนะ ทั้งประกอบแบบเข้าแบบแล้วก็ ยันแบบแล้วก็เทในวันนี้พร้อมเลย ทำในวันเดียวทุกอย่าง วันนี้ได้บัวแบบนี้สองจุด เพราะว่าตั้งใจเข้ากันมากก็เลยสำเร็จนะ อันนี้เป็นงานงานที่เราทำงานกันอยู่แบบนี้ มองไปอย่างเห็น ผาหนูสุรศักดิ์เติมงามนะ เสิร์ชก็ยังอยู่นะเสิร์ชก็ยังอยู่ มาเพิ่มแรงเพิ่มบุญ น่าจะเป็นตานีนะอีกคนหนึ่งมาเพิ่มหลังจากไปอัดเพลงมา ก็ขวัญขวายตักกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ด้านโน้นล่างๆ ก็ทำกันเสีย แบบที่เรียกว่าไม่หยุดไม่หย่อนแม่ชีนรินทา ก็ช่วยกันนะ ต่อยก็ช่วยกัน ก็มีแม่ชีขึ้นมาถวายแรงถวายงานกัน สันตะกายาหรือเปล่านะ อันนี้ตามภาพเลยนะ ที่ทุกคน ตั้งจิตตั้งใจถวายแรงวันนี้นะ เพื่อให้การงานสำเร็จ ลุล่วงไปด้วยดีด้วยกัน ก็เป็นงานที่ ที่เป็นงานที่ทำกันทุกวันแล้วก็หนักๆแบบนี้ทุกวัน แต่รู้สึกว่าก็ไม่มีใครเข็ดหลาบ กันสักคนเดียวนะแม่ชีวิริยะธราอีกคนหนึ่งนะ เป็นงานหนักๆทุกวันเป็นงานเหนื่อยๆทุกวันก็แต่ว่าไม่มีใครเข็ดหลาบสักคน ว่าโอ้ยหลาบจำแล้วละไม่ทำเหนื่อยอะไรอย่างนี้ก็ไม่มี อย่างทำงานอย่าง ช่วยกันทำด้วยความมั่นคงมั่นใจกัน อย่างยิ่งนัก นี่ครูบาโตก็อยู่หลายหน้างานทุกหน้างานท่านก็มีส่วนร่วม หลวงพ่อชุ่มก็เช่นเดียวกัน ครูบาเจือเช่นเดียวกัน และพระประสิทธิ์ก็มีส่วนร่วมเกือบทุกอย่างในระยะนี้และแม่ชีแม่ขาว ต้อยสมานโกสิตาตานีพวกนี้เชิดใจทนอีกคนหนึ่ง ในระยะนี้ก็มีส่วนร่วมแทบจะทุกอย่างเหมือนกัน ก็ร่วมบุญกุศลกันตามสมควรสำหรับผู้ที่ยินดี ที่จะร่วมสร้างมหาวิหารกับอาตมาพระมหาธินาถ อิฐมวลเบาก็ต้องใช้เยอะนะ ก็เรียกว่าสั่งกันอีกเยอะแยะเลยที่จะก่อให้สำเร็จ ถ้าไม่ซื้อมาก่อมันก็ค้างๆคาๆอยู่งั้นก็ต้องก่อซะ ทุกคนก็ถวายแรงกัน เสียงการทำงาน เสียงการสู้กันสู้งาน อย่างที่บอกนั่นแหละ ก็เหนื่อยอย่างนี้ ก็หนักอย่างนี้ทุกวันแต่ไม่รู้สึกว่าจะใครจะเคล็ดหลาบกัน ก็เพื่อ เพื่อมหาวิหารที่เราศรัทธา ทำถวายพระศาสดาพระพุทธเจ้า แล้วก็เพื่อครูบาอาจารย์ ทุกคนก็ตั้งใจแบบนี้นะ ก็ขอบคุณทุกท่านแล้วก็อนุโมทนากับทุกคน ให้เกียรติทุกๆท่านนะพระอาจารย์พูดเองอย่างนี้ทุกวัน เพราะว่าเขาคือเรี่ยวคือแรง พระอาจารย์ไม่ใช่เจ้านาย ไม่ใช่อะไรทั้งนั้นนะเป็นผู้นำพาสร้างคุณงามความดี ให้เกิดจากศรัทธาของทุกๆคนที่ยินดีจะทำ ไม่มีอย่างอื่น มีความยินดีที่จะทำยินดีที่จะฟัง ยินดีที่จะปฏิบัติเองด้วยสติสมาธิปัญญาของตัวเองนั่นแหละ นี่คือ การ บันทึกไว้ในรอบดึกการสร้างมหาวิหารพุทธมฤพานในวันนี้ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ไม่เสร็จเขาก็ไม่เลิกละเอาจนสำเร็จก็คงยาวๆไปเพราะว่า จุดที่เราเข้าแบบไว้ก็ใหญ่โตทีเดียว ก็ต้องเทสลับข้างซ้ายข้างขวาเพราะว่าเดี๋ยวแบบมันแตก แต่แบบก็มั่นคงดีจริงๆคนเข้าแบบก็เจ๋งจริงๆการออกแบบบัวและตัดแบบบัวโดย ช่างแดงก็เรียบร้อยดีแล้วก็ช่างชอบช่าง วินัยก็เข้าแบบดีแล้วทีมรัดแบบผูกเหล็กก็เจ๋ง ประสานงานรวมใจเป็นหนึ่ง จึงสำเร็จนะ ถ้าไม่มีรวมใจเป็นหนึ่ง ก็ไม่สำเร็จ อันนี้คือเสียงชื่นชมจากพระอาจารย์ที่เห็นภาพแบบนี้อยู่ทุกวัน เห็นแบบนี้อยู่ทุกวันลูกศิษย์ถวายแรงอยู่ทุกวัน อย่างที่ว่าคนจนทำอะไรก็ต้องเอาเรี่ยวเอาแรง เพราะเราก็เหมือนกันไม่มีมีเงินมันถุงเงินถังอะไร ก็เอาเรี่ยวเอาแรงนะ เราไม่ได้ปรารถนาที่ไปจะไปคบกับเศรษฐีกุดุมพี อะไรกับใครที่ไหนอยู่กับชาวบ้านอยู่กับพี่น้องอยู่กับลูกศิษย์นี่เพียงพอแล้ว ไม่ประสงค์อย่างอื่นพาลูกศิษย์ลูกหาสร้างบารมีและสร้างความดีไป วันๆต่อลมหายใจไปกับพุทโธธัมโมสังโฆนี้ก็เพียงพอแล้ว กินข้าววันละมื้อแล้วก็มีชีวิตดำเนินไป ทำงานนี้ไปกลับไปก็ภาวนาเดินจงกรมสมาธิ อีกส่วนหนึ่งก็เข้าไปสวดมนต์ภาวนาอยู่ที่ศาลา ส่วนนี้ถวายแรงก็ถวายแรงไป แม้เลิกงานนี้ไปแล้วก็ตัวเบาๆดีก็ไปภาวนาต่อ ก็เป็นการดีกับ เรี่ยวแรงของเราที่ได้ใช้ประโยชน์ในหลายทาง นี่คือจารึกเอาไว้ในวันนี้ เป็นประวัติของการสร้างมหาวิหารพุทธมฤพานเทซุ้มประตูบัว เรียกว่าซุ้มบัวด้านหน้าทางเข้า เป็นหน้าบัน ของมหาวิหารพุทธปริพานขอเจริญพร